อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา คลองผีสิง บางละมาด ตลิ่งชัน เมื่อเอ่ยถึงคลองบางละมาดแถวย่านตลิ่งชัน ย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีก่อน แทบจะไม่มีใครรู้จัก เพราะถือได้ว่าเป็นแหล่งชุมชนที่มีแต่สวน เงียบสงบ และยังห่างไกลความเจริญ แต่มาในถึงยุคสมัยปัจจุบัน เริ่มมีถนนตัดผ่าน แถมบริเวณใกล้ๆ ก็ยังมีคลองลัดมะยม ซึ่งเป็นตลาดนัดที่มีชื่อ โดยจะมีตลาดนัดวันเสาร์และอาทิตย์ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกย่านในฝั่งธน และความเจริญนี้จึงทำให้ชุมชนแถวนี้เริ่มเป็นที่รู้จักและมีความเจริญขึ้นมาบ้าง ย้อนกลับไปในสมัยเด็กๆ ครอบครัวของฉันอยู่ข้างคลองบางละมาด โดยใช้น้ำในคูคลอง ซึ่งสมัยนั้นใสสะอาดมากๆค่ะ กินหรือเอามาอาบได้หมด รวมไปถึงยังใช้เพื่อเป็นการเกษตร โดยคนในสมัยนั้น อาศัยทางน้ำล่องเรือเดินทางไปไหนมาไหน เพราะในสมัยก่อน มันไม่มีถนนตัดผ่าน โดยในหน้าน้ำหลาก พวกเราเด็กๆ มักจะสนุกสนานกับการเล่นน้ำจนตัวดำเป็นเหนียง ต่างเล่นน้ำดำผุดดำว่ายเป็นที่สุขสำราญ หรือบ้างก็แข่งกันดำน้ำอึดทน พิลึกพิลั่นไปกว่านั้น คือว่ายไปไล่จับหมาเน่าลอยน้ำก็ยังมี หรือไม่ก็ว่ายข้ามฟากไปริมตลิ่งฝั่งท้ายสวน เพราะแถวนั้นต้นไม้เยอะ บางบ้านก็พากันไปผูกเปยวน ที่ทำขึ้นด้วยผ้าขาวม้าเก่าๆ นอนริมคลองเป็นที่สุขสำราญใจอย่างยิ่ง แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น เย็นวันนั้นเกิดเหตุร้ายขึ้น ขณะที่พวกเรากำลังลงเล่นแข่งว่ายน้ำข้ามฟากกันอยู่ อยู่ๆ ก็มีเสียงน้าผู้หญิงคนหนึ่ง บ้านเขาอยู่ติดริมคลอง แกตะโกนเสียงดังลั่น ต่างร้องให้คนช่วยเหลือลูกแก ว่าลูกชายแกตกน้ำ ตอนนั้นพวกเราหันไปเห็นแกกำลังกระโดดลงน้ำลงดำผุดดำว่าย สองมือกำลังควานหาลูกชาย แต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะเจอ พวกเรา 3-4 คนต่างพากันตกใจ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ ในขณะนั้น ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่คงได้ยินเสียงร้อง ก็ได้วิ่งกันเข้ามาดู บางคนก็กระโดดน้ำลงมาช่วย แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูจะสายเกินไปซะแล้ว เมื่อทั้งผู้เป็นแม่และลูกชาย ต่างจมหายไปอย่างไร้ร่องรอย เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ทีมประดาน้ำจึงได้พบศพของน้าผู้หญิงกับลูกชายของเธอ ซึ่งได้จมอยู่ก้นคลอง ดูแล้วเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก โดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในละแวกนั้น ต่างพากันเวทนาสองแม่ลูกที่จมน้ำ และสักพัก น้าผู้ชายผู้เป็นสามีและเป็นพ่อของเด็กที่ตาย ได้ทราบข่าว แกก็เสียใจเป็นอย่างมาก ถ้าหากพูดถึงเรื่องเมียกับลูกแกทีไร แกจะพูดด้วยน้ำเสียงอันสะอื้น และสุดท้ายแกก็บอกกับชาวบ้านว่าแกคงไม่อาจจะทนอยู่ที่นี่อีกต่อไปได้แล้ว หลังจากทำศพลูกและเมียแกเสร็จ แกก็ได้อพยพไปอยู่ที่อื่นทันที ก่อนที่จะทิ้งบ้านริมคลองหลังนั้นไว้จนกลายเป็นบ้านร้าง หลังจากนั้นไม่นาน วิญญาณของสองแม่ลูกก็กลับมาบ้าน ในเวลานั้น แม้ว่าบ้านของสองแม่ลูกที่ตายจะถูกทิ้งร้าง แต่เปยวนที่เคยผูกไว้ริมคลอง ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปนั่งหรือไปนอนเล่น ซึ่งเพื่อนบ้านที่อยู่ติดๆกัน ก็ได้แต่แอบมองอย่างหวาดผวา และบางครั้ง ก็ต้องตกใจสะดุ้งโหยง เมื่อเห็นเปที่ว่างเปล่านั้น กวัดแกว่งไปมาช้าๆทั้งๆที่ไม่มีสายลมพัดผ่านมาแม้แต่นิดเดียว หนักเข้า ก็ไม่มีใครกล้าผ่านเฉียดกายหรือแม้แต่คิดจะผ่านไปที่ท่าน้ำบ้านหลังนั้นเลย ยิ่งเวลาดึกๆด้วยแล้ว ยิ่งต้องไปให้ไกลเลย กระทั่งเคยมีเสียงเล่าลือว่า มีคนพบเห็นน้าผู้หญิงคนที่ตายกับลูกชายของเธอ มานั่งแข็งทื่ออยู่บนเปริมท่า เล่นเอาผู้ที่เห็นต้องวิ่งเตลิดเปิดเปิง วิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปตามๆกัน แล้วในที่สุด เรื่องราวความน่ากลัวก็มาเกิดขึ้นกับฉัน คืนนั้นประมาณ 5 โมงเย็นเห็นจะได้ พวกเราลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ตามประสาของเด็ก โดยได้ลืมเรื่องผีสางที่เคยกลัวไปชั่วขณะ โดยที่ตอนนั้นเราเล่นกันไปถึงจนเวลาโพเพจวนจะค่ำ แล้วอยู่ๆเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่เล่นน้ำกันอยู่ เกิดแหงนหน้ามองขึ้นไปบนตลิ่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งบ้านร้างของสองแม่ลูกที่ตาย ทันใดนั้น เพื่อนคนนั้นก็กรีดร้องออกมาด้วยความกลัวชนิดแทบจะสุดเสียง จังหวะนั้นพวกเราก็หันไปมองบ้าน และภาพที่พวกเราเห็นเล่นเอาหัวใจแทบจะหยุดเต้น นั่นคือร่างของน้าผู้หญิงกับลูกของแก กำลังนั่งเล่นอยู่ที่เปยวนที่แกว่งไกวไปมาช้าๆราวกับว่าทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ พอเห็นดังนั้น พวกเราต่างฮือกันไปคนละทิศคนละทาง ใครว่ายน้ำถึงฝั่งก่อนก็ตะเกียกตะกายป่ายปีนขึ้นไป ใครตกใจจนไม่ได้สติก็พยายามปีนขึ้นฝั่งอยู่แบบนั้น เรียกได้ว่าทุกคนเห็นภาพสองแม่ลูกในวันนั้น ต่างเหมือนคนสติแตกกันไปเลย หลังจากเหตุการณ์ชวนสยองในวันนั้นผ่านไป ตั้งแต่นั้นมา ตัวฉันรวมถึงพวกเพื่อนๆต่างก็ไม่มีใครกล้าลงไปเล่นน้ำในคลองนี้อีกเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปนาน บ้านหลังนั้นเคยร้างก็มีคนเข้ามาอยู่ และมีการปรับปรุงจนแทบจำสภาพเก่าไม่ได้ ส่วนเรื่องความน่ากลัวก็เงียบหายไป คิดว่าดวงวิญญาณของสองแม่ลูกนั้น คงอาจจะไปผุดไปเกิดแล้วก็ได้ แล้วท่านใดบ้างล่ะครับ เคยมีประสบการณ์หลอนๆเกี่ยวกับทางด้านผี หรือใครเจอประสบการณ์หลอนๆสามารถร่วมสนุก แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านใดเป็นคนบางละมาด หรือมีเพื่อนอยู่บางละมาด สามารถแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนฟังได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องหลอนลี้ลับกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ทางแอดมินต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์สำหรับคลิปนี้ ขอให้หลับฝันดีไม่เจอผีหลอกนะครับ หลอนลี้ลับ สวัสดีครับ